ที่มาไข่เครื่องเมืองละลาเนี่ยเออในสิ่งเตือนเมืองคำพอมาวัดดีแบบนั้น ในสิ่งเตือนเมืองคำพอมาวัดดีนั่นวานก็เฮืองเมืองก็แก้กล้าก็ง่ายขายก็ขาดขาดก็น้ำเพื่อนเขาก็จำกันแซ่กันนะเพราะตัดทับแกนทับโตเปียวว่าเปียวชาว่าชาเออพวกนั้นผ่านเลี่ยเมื่อนั้นแกเออเป็นคนมีหลายหลายเนาะเออเป็นคนมีหลายหลายคนใกล้หลายหลายคนใกล้กล้าใกล้ขายใกล้อยู่ใกล้กว่าใกล้เหตุการณ์มือนั้นแกดีนะ การนี้มีสติสองข้อผมมีอยู่ตรงนั้นใจคนผ่านนะ สติสองข้อผมมีในบางที่ดีเด่นได้เห็นขันสาวจากมุขคำนี้ก็ตั้งขันจับลงไปเช่น เย่เกี่ยเย่นี่เย่เกยเย่ป่ากำพอมาหาขายปันกำพอมาเชื่อการน้ำหนักเกินเขายังขึ้นในการให้ปล่อยก่อนว่านะสติผมมีแหละ อยู่ในนั้นเอาเพื่อนเขาก็มีกูเยอะกูเยอะขายเตี๋ยววัวก็ขายเอาตัวก็ขายปลาเชือกนู่นนี่ เออเทว่าควายขายควายก็ขายปลาเนี่ยก็ปลาขายปลาง่อนปลาไทยปลาแอกนู่นนี่ ขายกูเยอะโคควายขายโคโวขายว่ะโคโวขายอะไรขายหัวขายหินนั่นน่ะขายต่างขายหัวในโคโวน่ะเนาะขายม่อนขายไข่ขายเชือกเป็นโคควายน่ะนั่นขายหมดอ่า เออหมักนี่น่ะ เดินเชียนั่นกล้าก็นั่นขายปลาเราขายปลายามุ่ง เดินเชียนั่นกล้าชาปลาปังรองมุ่ง อ่าปีผมเยี่ยวถึงสักเทหนึ่งสองก็ผมนี่เฮ้ อาโล นี่นะ นั่นสักเท เมืองพมาวัดจีนะมึงนะบ้านก็เฮือนเมืองก็ใช้ไผ่ก็มงคลก็โจนะ ย่อกำไหนนายสักเทนะ ช่างได้พันหนังลา ไหน ได้พันเตี้ยเนาะ ได้พันลอยวะ ลอยตาหาลูกมันเตียงหูวะพันลอยคนเตียงหูห้าลูกวะ แล้วไง สัมพันนั้น เที่ยงวะ พันนั้นลาได้สัมพันนั้น อันเป็นหมวกอ่ะพม่าปักหงเทียงสองโดงอ่ะ แล้วไงมันก็ตื่นมาก็ตื่นมาอีคิสเทเนาะพอมาอีขันคิสเทเนี่ยก็เฮียข้าวไก่ตื้อขาขันข้าวเป็นนอนพันจำตื่นนั่นบอกว่ามันอีคิสเท ที่ไหน ที่ไหน ที่ไหนอ่ะอืม ฮัลโหลไอ้สุไปรับไหนอ่ะ
รับเออรับยางละกลับขึ้นนอนรับเลยนะสุปอ
เมื่อกี้ในห้องนอนผ่านตาชาตาหน้าเขากูหนาวสุดไทยเวอร์
โอ้ยยังอ่ะ
เขานอนพันไหวมันเตียงหัวสามาเตียงมันหัวในหานไปสุดไทยเวอร์
ลอยละลอยต้องหอต้องตัวก็
ลอยแล้วก็หัวสุดไทยเวอร์มันพันมาหนาไหวลอยเตียงหัวหาลัวสวรรค์พันพอได้ปักบอกแค่สองลงมาสุดไทยเวอร์
อ๋อสูตรมันพันนั้นมานั่นสูตรได้ปังหมู่บ้านเลยมันทำดีนาสูตรลืมอะไรว่า อำนาจพันนั้นลอยตีหงเนี่ยมัน เป็นสังกานั่นก็ใหญ่ไม่ใช่ยอดมันหนักสุขให้เออลอยให้ลอยหมอกเขาบอกว่าเพื่อเขาอยู่เผื่อมันในความเป็นสังกโลรับเออในที่สถิก็ขึ้นรับเองเมืองเลี้ยงมาก็ไปอยู่ป่ากินกว่าเนาะ ว่าอยู่ป่ากินกว่ามือนายนายสถิในมันได้แล้วนะ เอามาเลยอ๋อ เนี่ยว่า เขาในมาเนี่ย มาหนักจับต้องกาตัวยาพวกกันได้แต่ทีแรกในลูกจะเลือกในปู่สถิกันว่า เนี่ยเมื่อลัดในที่สถิอ่ะ ชัวสูงเอออย่างเอ้ย อร่อยเขาในวนนะจากนั้นคอเปียขี้เปียขวมาชัว ขี้ขวช้างลองนั้นลองคำเขาเหลือเปิดลงมาแล้ววกไปเขาเหลือเปิด ลองให้ลองเน่าเหลือเปิดสุขีช้างชาสุขีกูเออเปียงอ่ะ อันกูเออเตี้ยงกูเออน่าสุขีเออ เออมือกว่าหลังมาสองก็เปลี่ยวเปลี่ยวมวนมวน เปิ้นนอนขี่แหงเอานอนขี่แหงเอาในกาบ้านตามมือหน้าพวกแขวหน้าตั้งเกาเหลือนชีพเหลือนมาแต่เปิ้นนอนขี่เอาเลยนอนขี่เหือ สุขไข่โห เออขี่แล้วก็นอนออกไปนอนขี่แหงก็เปิ้นนอนขี่เหือเปิ้นนอนแต่ไปก็เปิ้นนอน เออนอนแต่มันเหมือนกันนะสุก็เออนอนขี่เหือวันนั้นแต่เปิ้นย้ำเขาย้ำเออทีมีลูกมีร่างด่วนเขาตีอยู่แถวผ้าอันนี้เออย้อนนอนขี่เหือมาสุขไข่เออสุขไข่เขาไปใจย้อนนี่เออเป็นช้างเป็นช้างเขาเป็นชัดเทลงอ่ะ ช้างเป็นช้างอ่ะมีหลายก็ก็ยกว่าลูกว่านั้นนั่นได้ใหญ่ไม่เจริญนั่นชัดเทเออเอาลูกเอาลูกเลี้ยงเขาลุ่มลากว่าเออสุดก็เห็นไหมกันได้ ว่าพนักชัดเทเอาจับมาถึงนั้นอ่ะกว้างสิบเดือนไรเต้เนาะ เมื่อไรเต้มาเอาเลยก็เกิดออกมาเป็นคนใจก็อ้าวเรา ใหญ่ดีอีดีนวดดีหนุ่มดีเต้ เชี่ยงยาวอย่างมาอย่างมา จื้อว่าเป็นไอ้เลยนะเนาะบอกไอ้ให้คนหุ เออไอ้ ไอ้เนี่ยทำไง เออไอ้หรือไม่แบบ โย ก็ไปตัดชื่อว่าไอ้เนาะได้มาแค่หนึ่งสองปีน่าจะเทียมบ้านเทียม เพื่อมาเทียมก็ได้เร็วสิบเดือน ซ้ำเกิดมา เพิ่งเกิดออกมาก็ได้ก็ได้เตี้ยเหมือนอ่ะก็เมื่อไกลขี้งกขึ้นนาขี้ตังใครขอเอ็น ก็แค่เนาะ เรื่องต่างๆจริงๆว่าขอขอเนี่ยเออขอขอเนี่ยหรอชื่อนะเออก็แม่ไอเป็นปีเนาะขอเป็นเนาะไอขอ ไอขอ โย่ ไว้ไหมนายสักเค ลูกไอไอขอนั่นในสองปีมานายสักเคมันแข็ง เพิ่มมาล่ะได้สิบเดือนอ่ะเพิ่มได้สิบเดือนเกิดมาแข็งก็เมื่อเกิดเกิดน่ะ ที่เรียมันทำได้ชื่อไหนทำยามเมื่อนายนายสักเคนั่นเฮ็ดเขาเฮ็ดพระแหล่ เออเนาะ ตึกคนน้ำมันว่ะ ตึกคนน้ำมันน่ะ จ้องเสียอีกามันไปเนี่ยจ้องแก้อีกองไปเกิดดอกมันตึกโคได้เพราะมันคนน้ำมันเอาน้ำมันรอ บ่ตั้งน้ำมันอ่อนมันอยู่โคนั่นน่ะปล่อยเขาน้ำมันเช่า บ่ได้บ่ พอมันได้ตกใจสิน้ำมันได้ดูอ่อนมันตกใจนั่นต้องเราเกิดมือนั่นเอาไหม เออดูอ่อนนั่นตกใจน้ำมันเราเกิดดอกคำเดียว คนนายโหเช่าบ่ได้บ่ดูอ่อนเราเกิดดอกทักเนี่ยว่ะเออก็ได้ เออเกิดแล้วว่ะ เกิดแล้วอันนี้ตกใจน้ำมันเนี่ยเกิดมาก่อนเพราะนั้น เล่อุ้มเมียเขาต้องตามชื่อว่าโจ เนี่ยมันโจมันโค มันโคมันโจโจเนี่ยว่าไอ้คอโจเอาไม่หน่อยสามข้ออืม เอาไหม ย้อยทำไม ไว้ได้ในสองปีได้ชัดเทมมันเสียงอ่ะ ใครมา เออ เพราะว่ามาเสียงแล้วเนี่ยก็เออ ซ้ำได้มาตั้งสิบเดือนละ จำได้ ซ้ำเกิดว่าลูกมันนั่นก็เกิดมาเกิดมาเจ็บไม่ซ้ำเกิดเราเกิดไว้หนาชาวบ้านกันหัว สองว่าเออด่วนก็ได้ไปเกิดแย่นี่เนี่ยว่า จางกลางชื่อที่เลยว่าเบี้ยทำอะไร ไอ้คอโจเบี้ยเนี่ยว่าเออ เยอะ ไว้นั่นได้แค่สองปีทำมาแค่ละเออ เพิ่มมาแค่ ได้ตั้งสิบเดือนเลยเพื่อได้สิบเดือนมากอะไร อู้เขานั่นก็กากก้ามือไก่มา พวกกากก้ามือไก่มาเลยก็มาเขียววันนั้นน่ะนายสถิก็เกิดอยู่มันวันนั้นน่ะ อู้เขากากก้ามาเขียวเลยเกิดอ่ะ เราก็ตามชื่อว่าไอ้แถวเดี๋ยวว่าแถว แถวไม่นอน ไอ้คอโจเล็กแถวเนาะแล้วไง ชื่อเขาข้าก็เอานะ เยอะไว้นั่นไอ้แถวนั้นได้สองปี นายสถิมาแถว มา แบบนั้น มามา อาคารในชีวิตเดือนกาแล้วเนาะ อาเรื่องอาเดะพี่น้องเขามีช่วยเขาลูกต่างวันต่างเมื่อมาเมื่อเด็กเขาเมื่อสู่เมื่อใจเขาอะ เพราะว่าพี่น้องเขาเมื่อคืนเฮือนเมื่อเมื่อสู่เมื่อเจ้าในตอนนั้นชัดที่คนแรงเขาเมื่อเมื่อนั้นเฮือนในเมื่อเกิดตุ้มกำเดียว ในก่อนใจเหรอในต่างจ้องชื่อว่าชูนี่ว่าก็เพื่อพี่น้องมาสู่มาใจเขาเกิดชู นั่นแหละ ยา ว่าไอ้สูนั่นได้สองปีนายสถิมาแถว เออ ผมมาแถวได้ ได้สิ้นเดือน คือมันได้สิ้นเดือนมากแล้วไง จ้องเจ็บแย่งกับไอ้บอกมันถึกเปลี่ยนว่านายสถิเขียวเตาอ่ะ เขียวเตาหรือที่ไพ่ไหนการเราเอาเตานั้นเราชอบไปละก็เราเอาเราเตาเราชอบก็ได้ก็รวนเกิดจ้องกันเดียว จอห้องว่าเตาเนี่ยว่า ไอ้ขอจอเรียกแถวสู่เตาเนี่ยไม่ <laughs> ลูกนิ้วเจ็บก็น่า ทำไม ชองมาลงนายชาเท มีจีลูกใจถึงเจ็บถึงเจ็บหนอ อายก็คืออันตั้งปืนโกโห คอคือเทียงก็ต้นสอง จอถึงทนสำคัญมา ยัดแก่นไหลค่าสู่เต้า จอมามีเต้าลูกใจดีเจ็บหนอ เดืออาย